สสสสวัสดีครับทุกท่านพี่นานะครับพวกผมแย่อยู่ผมกับเดวิลล็อกพันหมองนะครับผมโอเคตอนนี้อยู่ใน DayZ นะครับแล้วตอนนี้เราอยู่ทางผ่านไปทางเอ่อ คุกของเมื่อวานเลยครับเราอยู่ทางผ่านไปคุกเลยและตอนนี้ผมจะเข้าไปสำรวจ เอ่อค่ายนี้ก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปสนามบินใหญ่ตอนนี้ในเซิร์ฟเวอร์มีทั้งหมดสิบเจ็ดรวมผมรวมผมด้วยนะมีสิบเจ็ดคน ก็น่ากลัวอยู่นะเมื่อวานนี่โอ้โหเที่ยงคืนนี่มึงมีทั้งหกสิบคนอะเต็มเซิร์ฟเลยอะ คือตอนแรกผมมาเซิร์ฟเนี้ยมันมีประมาณหกเจ็ดคนแล้วผมรู้สึกว่า เล่นคนในเนื้อบ้างก็ดีวะจะได้แบบสัมผัสบรรยากาศการเอาตัวรอดแบบ แบบแบบไหนวะเนี่ยคนแค่หกเจ็ดคนแต่พอสองสามวันต่อมามึงมาจากไหนเนี่ยไอ้เหี้ยห้าสิบคน แอะแอะ You wanna fight with me? ขอนทอกระดอขอกระดอหรือยัง เรียกมาตบทีละหนึ่งทีละหนึ่งครับ ไอ้หนูเฮ้ยหนูเข้ามานี่สิ ครับผม จะพาไปดูของดี อะไรล่ะครับขอนกูไงมานี่สิจะทุบไม่ขี้แตก โอเค จากนั้นก็เข้าเฝ้าครับเข้าเฝ้า เข้าเฝ้าของครับ เหมือนจะยังไม่มีใครมานะ ฮะหมวก tactical เอามากันกระสุน โอ้โหแม่งของเต็มเลยว่ะ เหมือนจะกันไม่ได้นะถ้าของเต็มอย่างนี้นะนายจ๋าโอเคเก็บของก่อน จัดของครับเราเล่น ทาคอฟมาเราต้องมีหลักการจัดของครับ โอเคใส่ไว้ไม่เสียหลายเช็คที่นี่เสร็จเดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่สนามบินเลยนะครับตอนนี้ยังไม่มีใครนะครับคุณจิน partner ผมยังไม่มาครับ part นี้ เดี๋ยวผมขอลองดูเซิร์ฟนี้ไปอีกสักพักหนึ่งนะเดี๋ยวจะชวนคุณจินมาเล่นด้วยชุดทหารสามสิบอืม เราใส่ชุดเอ่อ GrabFood อยู่ GrabBike อยู่ไม่ต้องห่วง ของมันเพิ่งมาเลยนะเหมือนเซิร์ฟเพิ่งรีแล้ว เนี่ยนะมันอันนี้น่าจะเป็นกล่องกระสุนอะ เนี่ย paper กล่องกระสุน แน่ๆเลย เหมือนจะมีคนมาฟาร์มไปแล้วนะครับแล้วก็เซิร์ฟรีแต่ของไม่รีตามนะฮะ ซอมบี้เยอะจริงๆเลย เฮ้ยนูเข้ามานี่สิ จะพาไปดูของดี ไปแล้ว เก็บของครับถือปืนเท่าที่เป็นไปได้ครับ อาวุธเมรีถือได้ก็ต่อเมื่อเจอซอมบี้เท่านั้นครับโอ้ scope scope ใหญ่ด้วย โหนี่ scope หรือปืนเนี่ยใหญ่ชิบหายน่าจะคูณสิบเลยมั้งเนี่ย ซูมทีเห็นมากระทั่งรูขุมขนซอมบี้ว่ะ ของจริงตอนที่ผมเข้าเซิร์ฟมานะครับไม่เห็นสัญญาณ สัญญาณของเราพวกเราชีวิตเลยนะครับปกติเข้ามาอย่างเงี้ยผมจะใช้โอกาสตอนที่ map มันยังโหลด detail ไม่หมดเนี่ย ส่องเข้ามาในเมืองนะว่ามีคนหรือเปล่าเหมือน part ที่แล้ว แต่ part นี้ส่องแล้วไม่มีก็โอเค ตอนนั้นผมตายเพราะหิวน้ำใช่ไหมตอนนี้ผมก็ไม่มีน้ำ <laughs> มีแต่อาหารกระป๋องอะ ปืนพกแค่สิบสองนั้นน่าจะพอไหวมั้งถ้าเจอหนึ่งคนอะแต่ต้องงัดหัวว่ะ เฮ้ยระดับเราแล้ว ระดับที่มันได้เล่นนานๆอะไม่ได้นานแล้วอะพอไหวอยู่ ทำไมเสียงในนี้เหมือนมีเยอะจังวะ โอ้ มีแค่นายกับฉัน มันเป็นเหมือนดังฝัน สวยร่วง กินเบกินเบตเล่ เซิร์ฟนี้ไม่น่าจะ custom map นะดูทรงแล้วไม่น่าจะไม่น่าจะปรับปรุงอะไร map เท่าไหร่ ไม่น่าปรับเลยแหละ ผมก็ไปค่ายทหารไอไปค่าย airfield มันก็คงจะไม่มีอะไรเหมือนเดิม ไม่เสียดายว่ะโดนแบนจากเซิร์ฟเวอร์หลักที่ผมเล่นกันประจำไปโอ้โหแม่งโคตรเสียดายเลย เล่นสนุกมากอะสำหรับนั้นอะยิงกันแบบหมูดับตับไหม้อะ แต่แม่งเสือกแบนพวกผมหมดเลยมันแบบข้อหาโง่ๆข้อหา ping สูง มันแบนถาวรด้วยนะแม่งปัญญาอ่อนชิบหาย เดี๋ยวว่าจะซื้อ SCUM มาเล่นแล้วเห็นพวกพี่เบสเล่นแล้วแม่งหมั่นเคี้ยว อยากเล่นบ้างเลยตั้งทีมแล้ว ไม่รู้คอมแต่ละคนจะเล่นไหวเปล่าผมไม่มีปัญหาแล้วเรื่องเรื่องเกม SCUM น่าจะไม่มีหรอกเกินมาตรฐานอยู่นิดหน่อย หลังคานี่จะมีซอมบี้ปะวะ อย่านะมึงปืนกูเจมบอลนะเว้ยแต่ถ้าถ้ายิงไปสักพักหนึ่งปืนขัดก็ปืนแจ พวกกระสุน เอช เค อะไรพวกนี้เก็บไว้ก่อนก็ดีนะโอ้เดี๋ยวฐานละสวยพวกกระสุน เอช เค อะไรพวกนี้พวก magazine นั้นเก็บไว้ก่อนนะเพราะว่ามันเป็นกระสุนของปืนอาวุธหลักนะที่ใช้ต่อสู้กับคนได้ดี ถึงตอนนี้เราจะไม่มีปืนนะครับแต่อย่างน้อยก็มี กระสุนพอเจอปืนจะได้ไม่ต้องมาบ่นว่าไม่มีกระสุนใช้นะผมบอกให้เก็บขนาดนี้แล้วใครมาบ่นว่าไม่มีกระสุนนี่ผมตีนตบปากเลยอะ หลังจากสำรวจเมืองก่อนที่จะไปถึงคุกเสร็จนะครับผมได้วิ่งขึ้นไปเมืองบนที่อยู่เหนือนะครับผมแล้วก็เจอคน ด้วยความกากของผมหรืออะไรก็ไม่ทราบนะครับแต่น่าจะความกากที่มันเล่นนานแหละทำให้ตัวที่ผมยิงอยู่เมื่อกี้หลุดไปได้นะฮะและผมก็ได้ทำการวิ่งต่อไปยังเมืองข้างหน้า และที่ที่ผมอยู่นะครับอยู่ใกล้กับ airfield นะเพียงแค่ออกช่องขวานี่ไปก็ถึงแอร์แล้วแต่ที่ผมทำก็คือการวิ่งย้อนกลับไปยังสโตลิงตันนะครับเพราะว่าหลงทาง <laughs> ก็เลยต้องวิ่งอ้อมเขามาใหม่อีกรอบนึงนะฮะ airfield ทางนี้หรือเปล่าวะแต่ผมจำเสานั้นได้เสานั้นถ้าเราไปตรงตามเสานั้นเราก็จะเจอแอร์ เอาอีกแล้ว มั่นใจอีกแล้ว เฮ้ยผมเล่นเสานั้นบ่อยผมผมรู้ดีว่าตรงไหนมันเป็นเด่นเป็นตระหง่าที่สุด โอเคงั้นเดี๋ยวผมล็อกเดี๋ยวเดี๋ยวผมล็อกบันไดให้
อืมตอนแรกมันมันน่าจะซุ่มอยู่ตรงเนี้ย
เดี๋ยวล็อกบันไดให้
ลงมาเลยหรือว่ามีวะ
ปลดปลด เช็คไว้ก่อน เดี๋ยวจะวิ่งตามทางเหมือนเดิมครับ Road to Airfield ยังไม่เปลี่ยนแปลง อ้าวชิบหายละ หลงทางว่ะ โอเคครับทุกท่านหลังจากที่เราหลงทางกันในอ่า <laughs> กันในแบบแบบนี้นะครับผมก็ได้มาถึงที่ Airfield แล้วนะครับเอ้ย มันเป็น Airport ป่ะวะหรือ Airfield วะแถวนี้ผม ไม่รู้นะอาจจะเรียกไม่ถูกต้องขอโทษด้วยแต่ตอนนี้ผมมาถึงแล้วครับ เรามาถึงแล้วและตอนนี้ในเซิร์ฟมีทั้งหมดเจ็ดคนนะครับอันนี้ผมพักมาได้วันใหม่เลยเพราะผมเหนื่อยนะฮะ โอเคอันนี้เป็นช่วงเที่ยงของวันถัดมานะครับคนจะน้อยช่วงนี้นะฮะ โอเคอาหารเราเยอะมากเลยอันนี้เอาไปซ่อมพวกกระเป๋า Duct tape นี่ซ่อมกระเป๋านะครับ เผื่อใครไม่รู้ ไม่ใช่ว่าเอา repair kit ซ่อมมัน มันอาจจะมีนะ ตัว repair kit ที่ใช้ซ่อม แต่ของผมหาแล้วมันไม่เจอ เรามียาอะไรบ้างวะเนี่ย อันนี้น่าจะช่วยแก้ปวดได้เปล่าวะ ทำไมเราแบ่งยาออกวะเนี่ย combine ดิ เออ โซยสักเม็ดนึงแล้วกัน โอเค รักษา เดี๋ยววันนี้ผมจะเอาทุกคน มาสำรวจนะครับว่าที่ค่ายนี้มีอะไร และไม่รู้ว่าจะอันตรายหรือเปล่า เดี๋ยวจะเริ่มเช็คจาก ที่นี่แล้วก็ออกขวาไปโรงตำรวจแล้วค่อยวิ่งตีโอบขวามาซ้ายครับจากนู่น จากสุดนู้นนะครับ มาตรงนี้ เพราะเราไม่ได้เข้าทางนี้ก่อนก็เลยช่างแม่ง โอเค เจอน้ำ เอ่อ scope อันนี้เอาไว้ติดปืนระยะไกลผมไม่อยากทิ้งนะฮะ ล็อบ ทิ้งล็อบไป ล็อบนี่ไม่ได้ใช้นะครับ ถ้าใครที่จะใช้สร้างบ้านนะครับ ต้องมีล็อบนะฮะ พวกเชือกตะปูเนี่ย กล่องมันจะเป็นกล่องสีเหลืองๆเล็กๆนะครับ มันจะเขียนว่าน็อตนะฮะ มันเขียนว่า nail เออ มันเขียนว่า nail สามารถเอาไปทำพวกบ้าน พวกกำแพงอะไรได้นะครับ เก็บไว้ แต่ผมไม่เก็บ เพราะผมเป็น homeless เดี๋ยว Spider-Man ภาคใหม่จะออกมาแล้ว ชื่อภาคว่า Spider-Man Homeless นะครับ ไร้บ้านกันได้ทีนี้ <laughs> โอเค เดี๋ยวไปเช็คโรงตำรวจกัน โรงตำรวจนี้ถ้าจะเข้าต้องลูกซอง ผมเล่น SCUM มาแม่งชอบลืมระบบปุ่มเลยทีนี้ เพิ่งเล่นเพิ่งเล่นเมื่อวานนะ SCUM ซื้อมาก็ลองเล่นดูนิดหน่อย ก็หนุกใช้ได้เลย แต่เรื่อง setting ปุ่มนี่แบบ บางอย่างมันมันไม่มันมันยุ่งยากกว่า DayZ เยอะนะฮะ แต่ระบบการยิงต้องบอกเลยว่าง่ายกว่า DayZ ไม่ต้องขึ้นลำแบบนี้ยิงก็ยิงได้เลย เจ๋ง ส่วนใหญ่โรงตำรวจนะครับ เดี๋ยวผมบอกไปด้วยเลยดีกว่า โรงตำรวจนี่จะเป็น drop หลักๆอยู่ที่ เอ่อ มันจะมีสิ่งที่ drop หลักๆเลยก็คือ shotgun ชุดเกราะของตำรวจ ปืนพก magazine พวกก๊อกโปอะไรพวกนี้นะฮะ แล้วก็พวกปืนกลเบา ไม่ใช่พวก ยู เอ็ม พี หรือไม่ก็ ยู เอ็ม พี นี่จะเจอยากหน่อย หรือไม่ก็ใช่ป่าวะ ผมจำไม่ค่อยได้ละ แล้วก็จะมีปืน เอ่อ handgun แบบปืนพกรัวนะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับดวงนะว่าจะเจอหรือเปล่า แล้วก็จะมีพวกกุญแจมือนะ เพราะมันเป็นตำรวจเนาะ เป็นรถตำรวจก็จะมีกุญแจมือ โอเค กระสุนลูกซองสิบสองเกรด เดี๋ยวผมทำการ แกะกล่องกระสุนลูกซองอีกอันหนึ่งก่อน นี่นี่นี่ อ่า สิบสองเกรดครับ สลัก ยิงแบบ เม็ดเดียวถึงลูกถึงขนเลยทีเดียว โอเค เก็บไว้ คอมไบไม่ได้เหรอ อ๋อ ตันสิบ โอเค ไม่มีของ เซิร์ฟนี้ปรับอัตรา drop ดีปะวะ น่าจะดีอยู่แหละ แต่มันไม่มีปืนอะไรเลย ปกติ ถ้าเซิร์ฟที่ไม่มีคนมาก็จะมีนะครับ หรือว่าอาจจะมีคนมาแล้ว แต่ว่าเซิร์ฟรี แล้วก็ประตูก็เลยปิด อย่างเงี้ยอาจจะไม่เจอของก็ได้ ไหนๆก็อยู่ที่สูงแล้วนะครับ พยายามเช็ครอบด้านไว้นะ อยู่ที่สูงแล้ว เช็คดูรอบๆว่ามีคนหรือเปล่า มีซอมบี้หนึ่งตัว ไม่เป็นไร เดี๋ยวมันจะเจอค้อนสายฟ้า market ก่อนเป็นบ้าน โอเค จริงผมจะพูดอะไรผมก็ลืมแล้วเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> อ๋อ เดี๋ยวใน part ต่อไปนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาลุยในเซิร์ฟนี้ต่อนะครับ ยังอยู่ในเซิร์ฟนี้อยู่นะ part ต่อไป แล้วก็จะมาในรูปแบบที่แบบเราจะสิงอยู่ที่นี่เลยนะครับ ถ้าผมยังรอดใน part นี้อยู่นะ ผมจะมาดูซิว่าคนเต็มเซิร์ฟที่นี่จะเดือดขนาดไหน ผมไม่คงไม่เจอแบบ one versus squad นะ ถ้าหนึ่งปะทะสองยังพอไหวอยู่นะ แต่ถ้ามาเป็นสามนี่คือแบบ เฮ้ย ใจสู้กับกองทัพสามร้อยแล้วแกคิดว่าฉันเป็นใครฮะ สปาร์ตันนะ แบบว่าหนึ่งปะทะสามอะไรเงี้ยชนะอะไรเงี้ย โอ้โห นี่ผมนี่เป็นนักรบสปาร์ตันเลยอะ แต่ไม่มีกล้ามท้อง ตัวผู้หญิง no six pack สี่สิบสอง ผมว่าเราเปลี่ยนจากชุดแก๊ปฟู้ดไปเป็นชุดทหารดีกว่า เพราะว่าอันนี้ก็ผ่านศึกมาเยอะละ เดี๋ยวทยอยเอาของเข้าก่อนนะครับ เฮ้ย แบบมัน มัน มันน่าจะเป็นแบบนี้ไหม แบบว่าใส่ชุดแก๊ปฟู้ดไปส่งของอะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็นชุดแก๊ปฟู้ดส่งลูกปืน <laughs> ประมาณนี้ป่ะ เออ อาจจะใช่ อาจจะใช่ ตัวผมไม่สบายว่ะ มันต้องใช้ยาอันไหนวะเนี่ย ก้อนหิน โอเค เรามีผ้าเหลือเยอะไหม ผ้าเหลือสี่ งั้น ถือมีดครับ ฉีกเสื้อ อ้าว อ้าว ไม่ได้ฉีกเสื้อ ฉีกนิ้วตัวเองนี่แหละ ฉีกทำไม What the fuck ก็ว่าอยู่ทำไมเสียงฉีกเสื้อมันดูแปลกๆวะ แปลกไม่พอนะ มัน มัน มันทำไมฉีกเสื้อเร็วจัง พอดู พอดูมุมอีกที เอ้า แล้วเลือดกูไหลวะ โห เรียบร้อย ยาเพตาดีนไม่ได้ช่วยอะไรเลย เรามียาแค่แบบเดียวเหรอ อันนี้เปล่าวะ เรากินถูกกันไหม อ่านภาษาไม่ออก ติดพิษเนี่ย กินเบรกเม็ดหนึ่ง บางทีมันแค่อาจจะหายากก็เฉย โอเค กรีดนิ้วแป๊บเดียวแม่งสถานะยาหาย what the fuck คัดเซล อ๋อ เสื้อนี้มันฉีกไม่ได้ โอเค รู้ละ แต่ทำไมต้องมีปุ่ม cut self วะ มันมีไว้ทำไมวะ ตัดตัวเองเนี่ย โอเค เอส เค เอส Presence จริงเราเปลี่ยน เราเปลี่ยนมาใช้ เอส เค เอส ก็ได้อยู่นะ เนี่ยเราคอมไบเป็น เอส เค เอส ได้ เอาไงดีวะคนดู คนดูคิดว่าไง แต่เรามีลูกซองสลักอยู่นี่ก็พอสู้ได้ แต่นี่คือ แต่เราต้องการความรวดเร็วในการยิงก็น่าจะต้องเปลี่ยนไปใช้ตัวของ เอส เค เอส แหละ เดี๋ยวนะ ถ้างั้นก็ต้องตับของออกไปก่อน กระสุนออก กระสุนตกพื้นไหมวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกระสุนสามเม็ด สี่เม็ด โอเค เดี๋ยวเปลี่ยนไปใช้ปืน เอส เค แล้วกันนะครับ เพื่อความรวดเร็วในการยิง โอเค เพื่อความรวดเร็วในการตอบโต้นะครับ กด อาร์ ค้าง ใส่โหลดแมกกาซีน อ้าว มันใช้กระสุนอะไรวะเนี่ย สามเก้า นี่ห้าสี่ เวละ คนละเบอร์ว่ะ โอเค คนละเบอร์ครับ แต่ผมเบอร์จริง ปืนคนละเบอร์ แต่คนเล่นแม่งเบอร์ <laughs> โอเค โอเค ใส่กลับ ใส่กลับ แหม ถือลูกซอง เช็คทุกห้อง ลองซ้ายลองขวา ฮึบ ผมเคยเจอคนใช้ลูกซองนี่แหละ เล่นมุมอย่างเงี้ย เล่นมุมอย่างเงี้ย เป็นปืนกลระยะนี้ผมก็ไม่รอดบอกเลย ตรงนั้นมีโรงนอนทหารครับ เดี๋ยวค่อยไปเช็ค หมวกกากๆ เป็นในทาคอฟนี่คือหมวกกากๆเลยอะ โอเค วิ่งเช็คยาวๆครับ ไม่มี ด่านฟ้าไม่น่าจะเป็นหรอกมั้ง ส่วนใหญ่ด่านฟ้ามันไม่ค่อยมีของอะ มันไม่มีเลยแหละ เอาตรงนะ มันน่าจะไม่มีเลยแหละ โอเค ไม่มีจริงตอนนี้รู้สึกว่าใกล้จะมืดแล้วนะครับ เราต้องรีบฟาร์มเลย เพราะถ้ามืดมานี่คืองานหยาบ <laughs> วิ่งกันในดง ดงแห่งความมืดนี่ไม่ไหวอะ ไอ้ไอ้โรงนี้มันจะไม่ค่อยมีมันไม่มีอะไรนะครับไม่จำเป็นก็ไม่ต้องเข้าก็ได้แต่บางที มันก็ไม่แน่ไม่นอนหรอกครับมันอัตราการสุ่ม แต่ถ้าเราดูจาก common sense นะครับที่ที่มีของคือ ที่ที่พวกเป็นแบบถ้าพวกอาวุธนะก็จะอยู่ในโรงตำรวจโรงทหารเงี้ยไหมตาม common sense แต่ในโรงที่ผมบอกไปเมื่อกี้มัน มันไม่มีอะไรเลยมั้งเท่าที่ผมจำไม่ผิดนะทั้งเซิร์ฟไฮรูททั้งอะไรก็ตามอ่ะ เดี๋ยวผมหาไม่เจอก็ไม่รู้ แต่มันแบบ โล่งมากอ่ะ ตัวละครหิวน้ำแล้วตอนนี้ โอ้ my god เดี๋ยวเช็คจุดสำคัญเลยดีกว่า โอเคเช็คโรงนอนทหาร โรงเตี๊ยมใหญ่ เวลาเข้ามุมอะไรพวกนี้นะครับผมพยายามเอ่อ ตั้งปืนให้ให้ดีนะครับถ้าเกิดว่าคุณจะออกไปพีคยิงอย่างเงี้ย จึ๊บเห็นไหมมันจะมันจะยกปืนขึ้นทำให้เราเล่นลำบากทำให้เราแบบเสียจังหวะการเล่นหรือถ้าจะให้ดีก็ พีคออกไปเลยปุ๊บเนี่ยพีคออกไปปุ๊บเห็นไหม เนี่ยเกมมันจะมีแบบ มีความแบบเหมือนบั๊กอะตัวพ้นแล้วแต่มันยัง ยกยังติดอยู่อะไรเงี้ยเพราะงั้นขึ้นปุ๊บให้กดยิงเลยก็ได้ครับ เห็นไหมไม่ต้องขึ้นลำกล้องอะไรก็ได้ เอาง่ายสมมตินะแบบมันวิ่งมันเดินมาละเราพีคไปเลยปุ๊บ นะเราพีคไป ปุ๊บ เชื่อเถอะครับมันตกใจแน่นอนครับพอเราโผล่ไปแบบนี้มันจะตกใจครับแล้วพอตกใจปุ๊บ ถ้าเรามีสตินะเราจะยิงมันได้ก่อนได้ก่อนนะครับต่อให้มันเห็นเราก่อนนะเพราะว่าตอนที่เราโผล่มาเงี้ยเราจะยังไม่ตั้งปืนใช่ไหมมันจะเห็นเราก่อน แต่ถ้ามันคนส่วนใหญ่จะตกใจนะพอเห็นโผล่มาปุ๊บแบบไม่ทันตั้งตัวเงี้ยมันจะตกใจแล้วเรามีโอกาสที่จะยิงปุ๊บ พีคแบบพีคแบบแบบนี้นะปุ๊บ พีคแล้วก็เดินออกมาที่กำแพงเลยก็ได้หรือจะพีคแล้วก็ เอ ดี เอ ดี พีคมาแบบนี้ปุ๊บแล้วก็เดินกลับยิงเสร็จถอยกลับอย่างนี้ก็ได้แต่ถ้าถอยเยอะก็จะติดมุมนะครับถ้าใครต้องการที่จะยิงต่อเนื่องให้ตายเลยก็ เอ ดี เอ ดี อย่างนี้ก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าอย่า เอ ดี เยอะนะครับถ้า เอ ดี เยอะแล้วมันไปติดมุมนี้เข้าคือคุณเสียจังหวะเลยนะ แล้วมันมีโอกาสตอบโต้กลับได้นะฮะระวังด้วย เป็นบทเรียนจากหลายๆ part ที่ผมเล่นกับกับคุณจินนะฮะ <laughs> ติดติดขอบกำแพงตายบ้างอะไรบ้างก็ไม่รู้ แล้วก็เรื่องของ ping ด้วยนะครับถ้ารู้ว่าเซิร์ฟเวอร์ที่คุณเล่นนั้น ping เยอะนะฮะ โอ้เสียง bug ตกใจหมด หัวใจเต้นเลยเมื่อกี้ ถ้าเกิดคุณรู้ว่าเซิร์ฟที่คุณเล่นเป็นเซิร์ฟที่ ping เยอะนะครับ เอ่อ เราต้องยิ่งยิ่งต้องทำให้ไวขึ้นเป็นสองเท่านะครับเร็วที่สุดได้ยิ่งดีนะไม่ว่าจะเซิร์ฟ ping หรือไม่ ping เพราะถ้า ping เราจะเห็นมันก่อนเอ้ยมันจะเห็นเราก่อน เอ้ยไม่ใช่สิเขาเรียกว่าอะไรนะ พอเราโผล่ไปปุ๊บมันจะ เราจะเห็นมันก่อนก็จริงแต่เวลาเราหลบไปแล้วอ่ะ มันจะยังยิงเราได้อยู่นะครับ สังเกตง่ายๆเลยคือคุณหลบแล้วแต่คุณยังโดนกระสุนน่ะนั่นแหละ อาการปิงนะฮะระวังด้วย เดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับจะมีการเล่น SCUM ลง YouTube ด้วยนะครับผมยังไงก็ฝากติดตาม SCUM ด้วยตอนนี้ก็จะพาทีมมาเล่นละเล่น SCUM ละมาแบบผจญภัยในโลกแห่งเวรเวรกรรมกันหน่อยมาดูมาดูกันว่าจะรอดไหมผมไปโด้รถแถวแถวแถวเอ่อ ซี ซี สี่ มาเป็นทางลงใต้ดินมีการ์ดแลบเขียวด้วยรถใครไม่รู้มันจอดดีมากเลย มันไม่ล็อกด้วยนะประเด็น มันคงไม่คิดว่ามีใครจะมาหรอกผมแม่งเกิดไปเล่น ตัวแรกเลยแม่งเดินไปเอ้ยรถใครวะเดินเข้าไปจูโหของเพียบ แม่งหลงทำปืน hunting rifle หาย คือมันจะเหมือน DayZ เลยนะฮะแต่แบบ อะไรที่ไม่ใช้ก็ของกับสมมติกระเป๋าผมเต็มใช่ไหมผมแค่ถืออะไรอาวุธไว้ในมือใช่ไหมพอเราเปลี่ยนสับอาวุธอาวุธที่เราถือไว้ไม่มีช่องเก็บมันก็จะตกพื้นใช่ไหมนั่นแหละผมเลยหลงไปเอาอาหารหลงหยิบอาหารปุ๊บ แม่งตกฮะ hunting rifle ผมตกแล้วก็เรียบร้อยเลย หายครับจะเหลืออะไร แล้วหายหายถนนหายในบ้านไม่เท่าไหร่นะหายในดงป่าแล้วโอ้แม่เจ้าผมแบบไอ้เหี้ย scope อย่างดีปืน hunting rifle ผม แต่มันใช้จุดสองสอง carbine อ่ะมันก็ไม่แรงหรอกแต่ถ้ายิงจริงๆก็เข้าหัวก็น่าจะตาย นี่คืออะไรวะเนี่ย painkiller อ่ะนี่ไง ใช่ป่ะมันเมื่อกี้มันเขียนว่า painkiller อ่ะกินกินไปก่อนแล้วกัน ไปกินยาม่วงเข้ามันยาแก้ท้องเสียแล้วก็ไม่รู้ นี่ครับผลของการไม่ล้างมือก่อนกินนะฮะ <laughs> ติด ติดโควิด แม็กเอก โอเคเก็บมา เผื่อเราโชคดีครับเฮงเจอพวก เอ เค อะไรเงี้ยจะได้ไม่บ่นเรื่อง หลงทำ magazine ตกไม่หลงหรอกตั้งใจ พอไม่มีอาวุธแล้วทุกคนก็จะชอบทิ้งกระสุนกันนะครับไม่ได้นะครับ เราอยู่ค่ายอะไรขึ้นเกิดขึ้นได้ครับไม่แน่เราว่าไม่แน่ว่าอาจจะเจอแบบอาวุธข้างหน้าก็ได้อาจจะเป็นอาวุธที่เรามีกระสุนมีแม็กอยู่ก็โชคดีนะครับไม่ต้องวิ่งมาเก็บใหม่ เฮ้ย อ่าเจอหมวก หมวกคลาสสาม แม็ก ยู เอ็ม พี กินสามช่องเนาะโอเค ผมมี scope สองอันอะ นี่คูณได้ถึงยี่สิบ สี่ แปด สิบสองเอานี่ทิ้งดีกว่าเพราะมันคูณยี่สิบเลยผมยิง snipe ไม่เก่งขนาดนั้น DayZ นี่เป็นหนึ่งเกมที่ผมยิงไม่ยิงไม่โหดเลยเรื่อง snipe เนี่ย ไป SCUM น่าจะน่าจะเหมือนกันแหละ แต่ SCUM มันยิง snipe ง่ายกว่าเท่าที่ผมลองมานะ แต่มันมีการปรับเยอะกว่าเรื่องของ อ่าอุณหภูมิความชื้นอะไรเงี้ยระดับ DayZ มันมีปรับแค่ระดับเดียวก็คือ pan up pan down เพิ่มเพิ่มระยะใช่ไหม ส่วน SCUM ก็มีนะฮะ แต่เพิ่มหลาย ๆ อย่างเข้ามา สองสาม อย่างเลยแหละเกี่ยวกับ snipe แต่ถ้าเล่นกันจริง ๆ ก็คงไม่ได้ไปปรับอะไรเยอะหรอก คงเล่นตามมีตามเกิด โอเค เหลือเช็คไม่กี่ที่ครับ เหลือเช็คไม่กี่ที่เราก็ทำการ shutdown ละ เฮ้ย นี่ยังเหลือโรงทหารฝั่งนู้น ไอ้พวกบ้านอะไรพวกนี้ผมก็ไม่ค่อยอยากจะเข้าเท่าไหร่หรอก มัน มันไม่มีอะไรแล้วอะ อันนี้ผมพูดจริงนะ มันไม่มีอะไรละ บางทีเข้าไปอาจจะเจอปืนก็ได้แต่ผมไม่อยากเสียเวลา ไอ้โรงนี้ส่วนใหญ่มันก็ อาหารอะไรพวกเนี้ย โอเคนะครับ หลังจากนี้มันไม่มีอะไรแล้วนะฮะ หลังจากที่ผมสำรวจไปหมดแล้ว จริงก็ มันจะเป็นช่วง airtime แล้วมันก็แบบ ผมว่าจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ดีกว่านะฮะ ก็เดี๋ยวไว้ episode หน้านะครับ จะมาดูซิว่าที่นี่จะมีคนเยอะหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าเซิร์ฟเวอร์เต็ม หกสิบ นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ episode หน้าสำหรับ episode นี้สวัสดีครับผม ไปเจอกันใน SCUM ครับ แล้วไปเจอกัน fuck you baby.